สวัสดีนะครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ขอขอบพระคุณคุณอามากๆนะครับ ที่เดินทางมาหาถึงร้านนะครับนำ ของเก่าของเหลือใช้นะครับ ที่ตกค้างอยู่ในบ้านมาให้กับทางร้านนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะ พาเพื่อนๆแนะนำนะครับ ว่าเก่าของเหลือใช้แบบนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆเลิกสะสมไม่มีเวลาดูแลนะครับ หรือต้องการเคลียร์นะครับ เคลียร์ของเก่าออกจากบ้านนะครับ ในบ้านนะครับนะแบบนี้นะครับ งานใหม่งานเก่าเรายินดีให้บริการดูแลนะครับ ดูแลนะครับแบบนี้นะครับ แบบนี้เป็นงานทองเหลืองนะครับ บางชิ้นอาจจะไม่ได้เก่ามากนะครับ แต่เราก็ยินดีนะครับ ยินดีให้บริการนะครับ นี่ก็เดินทางมาถึงร้านนะครับ ก็ขอขอบพระคุณคุณอามากๆนะครับ ที่เมตตานะครับ แบบนี้นะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆท่านใดนะครับ มีนะครับของเก่าของเหลือใช้ที่ตกค้างอยู่ในบ้านนะครับ หรือว่าจะเป็นพวกเฟอร์นิเจอร์ต่างๆนะครับ ของสะสมนะครับ ทุกชนิดนะครับ ผมนะครับยินดีให้บริการถึงหน้าบ้านนะครับ ด้วยความจริงใจนะครับ เพียงแค่ส่งรูปภาพมาให้เรานะครับ ก็สำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณเพื่อนทุกท่านนะครับ ที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ